เนี่ยเอาไปแปดพันได้ไหมมันเป็นลำปี
ห้าพันแล้ว ไม่ให้เลยห้าพันพอโอ้โหสุดยอดสุดยอด
เท่าไหร่ขาย เอาได้เลยเท่าไหร่พี่
สุดยอดสุดยอดห้าพันพอ
สวัสดีครับนายฮ้อยแบบคนบ้านนอกมื้อนี้เอางัวมาขายเลยครับได้มาหลายโตอยู่มีงัวแดง มีงัวแดงพร้อมเอามา ห้าหกตัวครับขายได้อยู่มื้อเนี่ย ตลาดนัดงัวบ้านเพนียด เอางัวมาขายตัวพ่อใหญ่ เออ เอายังมามื้อเนี่ย
โอ้ยยังของของถูกหรือมาของแพงมาบ่ได้
ถือบ่งัวถือบ่
ถือ
ถือสิ
ไปภาคอีสาน หมู่มาวัน
โอ้
ไปเบิ่งงัวฝูงเขาจ้อยจอยแต่ว่ามันก็เป็นสื่ออยู่หรอกแต่มันอยู่ไกล
ตัวตัวตัวจักบาท
มันจะตัวละหมื่นสามบ่หรือบ่ซื้อแง่โค้งดีอยู่
โอ้งัวโคง
เออแต่ว่ามันบ่ได้รีดนมรีดหยังเว้ย แต่ว่า
ครับ
เบิ่งแล้วมันบ่เป็นตะเหมือนทานเนื้ออยู่ล่ะ แต่แม่นแต่ก่อนก็บ่เหลือแล้วตัวละหมื่นสามก็สวนแม่นเหมือนแล้ว
ส่วนเปิดเลือดเนี่ย
เออ เต็มรถติสร้าง ฮะ
นายฮ้อยอีสานก็มาเมื่อเนี่ยนายนายฮ้อยสร้างเมืองชัยภูมิเนี่ยเสียใหญ่จากชัยภูมิมาเมื่อเนี่ยมาซื้องัวเมื่อเนี่ยเต็มรถยัง
เอาสิบล้อมาสามคัน
ยังหลายกล่องเลยนะเต็มรถยัง
เอาสิบล้อมาสามคัน
เนี่ยเอาไปแปดพันได้ไหมมันเป็นลำปี
ห้าพันแล้ว ไม่ให้เลยห้าพันพอโอ้โหสุดยอดสุดยอด
เท่าไหร่ขาย เอาได้เลยเท่าไหร่พี่
สุดยอดสุดยอดห้าพันพอเดี๋ยวจะไปไหนเฮ้ยเท่าไหร่ขายเนี่ย
เอาได้ นี่
เฮ้ยเท่าไหร่ขายเลย
ฮะ
ขายเลย ฮะ
นี่
ใช่ใช่ครับอะ ผู้ใหญ่นะริมรั้ว
แปด
อยู่อยู่น้ำเอาตรงไหนเท่าไหร่
แปดพันเด้อ
แปดพันห้าผมเอาแปดพันห้า
ครับลูกตัวผู้แม่ลูกเท่าไหร่ แม่ลูกสามสิบเจ็ดครับแม่มันทับได้ประมาณสักสามเดือนแล้วผสม แม่มันอยู่ประมาณ นี่ครับกี่เดือนแล้ว นี่ไงให้ลูกแดงลูกแล้วลูกหลอด ตัวนี้ก็ผสมหลอด
ส่งไว้นานยัง
ช็อกโกแลต นี่ไงวันที่ผสม วันที่สิบเดือนเจ็ดหกหก ผ่านแล้ว
ถ้าล้วงล้วงได้ไหมครับให้หมอล้วงจะรู้ไหม
ขายต่อให้เขาไปแล้วไง
สามเดือนน่าจะล้วง
เลยไม่
ฮะ
ของมีตำหนิไม่บอก
เราไม่มีอย่างให้แล้ว
เก็บตังค์พุทธกลับบ้านเลย
งั้นเรา เอองั้นเราบอกคืนเลยมีตำหนิตรงไหนเราบอกเขาก่อน
ดูกันเยอะ
ควายก็ได้มาครับควายเพิ่นก็ซื้อครับก็ราคาก็พอนั่นนะครับ ตัวนี้ราคาหมื่นพันนะครับเพิ่นซื้อแล้ว ผมก็รอทายให้เพิ่นอยู่เนี่ยครับ กำลังผูกเสียกอยู่ ข้ามรถข้ามไป ทายไปอีกคันหนึ่งครับเพิ่นซื้อแล้วก็ทายให้เพิ่นไป ผูกเสือกจักหน่อยมันสีให้หายนะครับ ตัวเนี้ยต้องผูกเสือกให้จักหน่อย ไปไปข้ามไปมักละ ข้ามไปคันพุ่นพุ่นไป อยู่ลำเพิ่นเด้อ ไปไป อยู่ลำเพิ่นพุ่นไป ไปไปไปเลยไปไป บักเถิกเปลือกเปรี้ยวก็ได้นะครับหัวเกียวครับบะมันสวยๆได้นี่เพิ่นก็ซื้อแล้ว พอได้ขายอยู่ครับมื้อเนี่ยนายฮ้อยแม่งก็ขายหมดแล้วมื้อเนี่ย แต่น้องซ้ายเพิ่นมาจากทาง พุ่นเหรอครับทางอ่างทองพุ่นนะมาซื้อ ขึ้นรถฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับเด้อ